นะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ให้ทุกคนดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะเราสามารถวิเคราะห์แล้วเราเข้าเทรดได้อย่างไรนะฮะโอเคครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้ไว้สาม สกุลเงินสามคู่แล้วกันนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับผมขอเริ่มจากนะฮะตัว เอ ยู อ่า Australian Dollar เนาะนะครับ เอ ยู มีใครเทรดอยู่บ้างไหมนะฮะนะ เอ ยู เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยผมเปิดให้ดูเนี่ยเริ่มจากมัน นะครับผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือเทคนิคหนึ่งที่ผมอะ ลอกเลียนแบบแล้วก็เรียนรู้มาจากอาจารย์วินครับ เพราะอาจารย์วินเนี่ยท่านจะใช้ time frame ที่ใหญ่มากเพื่อวิเคราะห์ภาพรวม นะครับการที่เราใช้ time frame เล็กๆเช่นห้านาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีหรือแม้กระทั่งหนึ่งชั่วโมงบางทีมันมีสัญญาณหลอกเยอะ นะครับต่อให้มันเป็น demand supply ที่เกิดใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี้ย ตีไปตีได้ครับ สุดท้ายใช้จริงได้หรือเปล่าไม่รู้ โอเคไหมฮะดังนั้นผมจะบอกว่าอ่ะเราเริ่มจาก time frame ใหญ่ๆตามรุ่นพี่ของเราเนาะรุ่นพี่เราคืออาจารย์วินนะฮะโอเคทีนี้ เอ ยู เนี่ยจุดที่เป็นจุดสังเกตแล้วกันครับจุดที่เป็นจุดสังเกตที่ผมจะบอกว่าเวลาเราจะเข้าเทรดเนี่ยเราอ่านยังไงนะฮะเอาเราอ่านยังไงนะครับเมื่อกี้ทุกท่านได้เรียนแท่งเทียนไปแล้วได้เรียนแนวกำแพงเมืองไปแล้วใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่อยากให้สังเกตเลยฮะคือค่าเงิน เอ ยู เนี่ยมันเคยลงมาถึงจุดในเลเวลแถวๆนี้นะฮะ กี่ครั้ง หนึ่งครั้งครับสองครั้งครับแล้วครั้งนี้คือครั้งที่สามใช่ไหม นี่คือ time frame ระดับมันเลยนะครับ M นะฮะโอ้โหใน เอ็ม พี โฟร์ คือ เอ็ม เอ็น นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่เป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากครับถ้าไม่หลุด ย้ำนะครับวิธีการดูกราฟเนี่ยมีอยู่สองทางให้พวกเราเลือกนะฮะ ทางที่หนึ่งครับ ทางที่หนึ่งคือถ้ากราฟไม่หลุด ถ้ากราฟไม่หลุดเนี่ย มันจะมีแรงส่งขึ้นไปได้สูงมากๆนี่คือ time frame ที่ใหญ่ๆนะครับ ทางเลือกที่สอง เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากราฟมันหลุดโลเดิมลงไปนะครับอย่างเช่นกราฟ Bitcoin ลองไปดูได้นะครับ เวลามันหลุดเสร็จปุ๊บนะครับมีโอกาสที่มันจะ ไหลต่อ นะครับดังนั้นเนี่ยอ่ะเรามาดูตรงนี้นะ นี่คือกราฟระดับมันนะฮะและทำจุดต่ำสุดหนึ่งครั้งสองครั้งและครั้งที่สามล่าสุดตรงนี้ไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับแล้วเราเห็นอะไรบ้างครับณจุดเกิดเหตุนะฮะณจุดเกิดเหตุนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ย มันเด้งขึ้นไปเนาะจากจุดนี้นะฮะขึ้นไปทำไฮที่จุดนี้นะครับและมันก็ลงมาทำโลที่จุดแนวรับเดิมหรือแนวกำแพงเมืองเดิมนะครับและเป็นไง แท่งเทียนเป็นไงฮะเออขอบคุณมากเลยฮะ ใช่ครับโดจินะครับพอมันเกิดโดจิปุ๊บเนี่ยความหมายคืออะไรฮะก็คือเรารอดูใช่ไหมตามกฎสถาบันเรารอดูนะครับทีนี้แล้วไงต่อครับทีนี้อ่ะเรามาดูแท่งถัดไปนะแท่งถัดไปพอดีมันมีสีขาวด้วยนะครับผมจะให้ดูอะไรนะฮะแท่งถัดไปเนี่ยฮะ แท่งถัดไปอ่ะผมลบปึ๊บอย่างนี้ก่อนนะฮะ เห็นไหมแท่งถัดไปเนี่ย low ของมันเนี่ยไม่หลุด low เดิมครับ low ของเดือนนี้ไม่หลุด low เดือนที่แล้วนะฮะและยกตัวสูงขึ้น โอเคไหม low ยกตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วไงต่อ high ของมันน่ะยกตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันเห็นไหมอันนี้คือแท่งมันนะฮะหนึ่งแท่งหนึ่งเดือนนะครับ low ยกตัวสูงขึ้นและ high ยกตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน นี่คือจุดสังเกตที่สองนะ หลังจากนั้นครับอ่ะมาดูกัน ทีนี้เราไปย่อ time frame ครับ เราเข้าสู่ห้องแห่งกาลเวลานะครับ ในการย่อ time frame อ่ะเอาสัก เอช โฟร์ แล้วกันทุกคนจะได้เห็นนะฮะ โอเค อ่ะ ปึ้งแป๊บนึงนะฮะ replay เอาสักตรงนี้แล้วกันครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ จุดที่เกิดขึ้นนะครับ ในในในอดีตที่ผ่านมานะฮะ จะเห็นว่าทรงของกราฟเนี่ย มันลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม จุดสูงสุดลดต่ำลงมา จุดสูงสุดลดต่ำลงมา และจุดต่ำสุดก็ลดต่ำลงมา เห็นไหมครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเป็นไง แล้วมันเจอไอ้เส้นที่เราบอกว่าเป็น time frame ระดับมันใช่ไหมครับ ที่มันไม่ทำจุดต่ำสุดต่อนะฮะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเป็นไงฮะ มันมีการยกจุดต่ำสุดขึ้นมานะครับ และมีการยกจุดสูงสุดขึ้นมาเช่นเดียวกัน โอเคไหม ตามทันนะครับ ทีนี้มาถึงตรงนี้ฮะ มาถึงตรงนี้ครับ จุดนี้จะเห็นว่า เฮ้ย มันไม่หลุดจุดต่ำสุดนี้ลงมาครับ แสดงว่าอะไรฮะ มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้น เดิมทีเนี่ย ตัวค่าเงิน เอ ยู เนี่ยนะครับ มันทำเทรนด์ขาลงมาโดยตลอด เห็นไหมนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยซูมไปไกลเลยนะครับ ผมซูมไปไกลเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห คือไกลมากเนี่ย เห็นไหมฮะ จากจุดนี้เนี่ยคือประมาณมีนาคมนะครับ มีนาคมปี สองหนึ่งนะครับ มาจนถึงจุดนี้ครับ มันทำเทรนขาลงมาตลอดครับ แต่ล่าสุดนะครับ เห็นอะไรไหม ล่าสุดครับ มันไม่ลงต่อ ไม่ลงต่อแล้ว จุดที่จะทำให้เราคิดได้ว่า เฮ้ย หรือมันจะหยุดลงแล้วเนี่ย คือมันมีการยกตัวสูงขึ้นในส่วนของตัวจุดสูงสุดนะครับ และยกตัวสูงขึ้นในส่วนของจุดต่ำสุดด้วย ถ้าเราเรียกภาษาอังกฤษเท่ๆ คือ higher high higher low ใช่ไหมฮะ ทีนี้และ low ที่มันสร้างนะครับ คือ low ตรงนี้กับ low ตรงนี้เห็นไหม ไม่หลุด ดูตรงนี้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันพยายามทำขึ้นไปใหม่ครับ ทุกคน เวลาที่มันทำแท่งเทียนที่มันเป็นแท่งเขียวขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้คือผมใช้สังเกตว่าอ่ะสมมติว่าเราเกิดเหตุนะวันนี้นะ นะครับ แล้วเราจะเทรดยังไงนะฮะหนึ่ง เราสังเกตก่อนว่าจุดนี้ฮะ จุดนี้ครับสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ไหม โอเคไหมครับ ข้อที่หนึ่ง มันสามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าจุดนี้ได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดทำได้ครับ ถ้าทำได้ครับ มีโอกาสที่ราคาจะกลับเป็นขาขึ้นจริงๆ เป็นการ confirm นะครับ โดยเฉพาะการ confirm ในระยะที่เป็น day หรือ เอช โฟร์ เนี่ยนะครับ ทีนี้จุดต่ำสุดก็ห้ามหลุดตรงนี้ โอเคไหมครับ อ่ะ อันที่หนึ่งก่อนนะ สองครับ สองครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นกราฟให้ดูนะ สองครับ ปึ้ง ปึ๊บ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  อ่ะ หยุดก่อน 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 เห็นไหม จุดสูงสุดเนี่ย มันได้ยกตัวสูงขึ้นแล้วครับทุกคน เออ พอมันทำจุดสูงขึ้นใหม่ จุดใหม่ หมายความว่าอะไรฮะ เวลาเราตีความด้วยจิตวิทยาของตลาดเนี่ย หลายๆคนนะ ผมเห็นแบบไปเรียนพวกคลาส Elliott Wave <laughs> คือจะบอกว่ามันเป็นแบบ อันนี้แล้วแต่บุคคลแล้วนะฮะ แต่จากประสบการณ์ผมนะ มันไม่ค่อยให้ประโยชน์มาก เพราะมันคือการตีความของเรา ถ้าสมมติผมไม่ไปเรียน Elliott Wave แต่ผมตีความตลาดได้เหมือนกัน แบบนี้ก็ทำตังค์ได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยฮะ เราเห็นจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นแล้ว และเป็นบริเวณที่เป็น โอ้โห จุดนี้เนี่ย ถ้าผมซูมออกนี่ทุกท่านจะร้องแบบไอ้นี่เลยอะ อ่ะ เอา time frame day แล้วกันนะฮะ จุดนี้เนี่ย เห็นไหม มันเป็นจุดที่เรียกว่าเนี่ยฮะ คือตรงนี้มันทะลุมารอบนึงใช่ไหม แล้วก็รอบนี้มันทะลุลงมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็ยื้อยื้อแล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ดังนั้นจุดนี้เอาจริงแล้วเนี่ยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญ หรือเราเรียกว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่มีความสำคัญก็ได้ เป็น key support resistance หรือเป็นแนวกำแพงเมืองสำคัญก็ได้ โอเคไหมฮะ ทีนี้แน่นอนมันต้องเจอความท้าทายก็คือว่ามันมีโอกาสที่โดนทุบลงมาได้อยู่แล้วครับ เวลามันเจอแนวสำคัญอย่างนี้ โอเคไหมฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเข้า buy นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เวลาเราเจอกราฟทรงที่มันค่อยๆขึ้น เราจะเน้นเข้า buy ตามกฎข้อที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเราหาจังหวะ buy เนี่ยจะ buy ที่จุดไหนนะครับ การหา buy ที่จังหวะไหนเนี่ยเราดูที่กราฟนะครับว่ามันทำจุดสูงสุดใหม่นะฮะใช่ไหมเสร็จแล้วเราต้องมีความคิดในใจแล้วว่ามันต้องมีจุดต่ำสุดขึ้นไปใหม่เช่นเดียวกัน แต่เราไม่รู้ว่ามันคือจุดไหน โอเคไหมครับ แต่เรายังไม่รู้จุดไหนนะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าด้วยวิธีคิดอันนี้นะครับ เราจะมีแนวกำแพงเมืองคือตรงนี้ที่เราตีไว้นะครับ พอเราตีเสร็จปุ๊บทำไมต้องตีที่แนวนี้ เพราะในอดีตเนี่ยมันเคยเป็นจุดที่มีการสัมผัส แล้วก็มีการทะลุขึ้นทะลุลง อันนี้ทะลุไปไม่ได้แล้วก็โดนทุบลงมาใช่ไหมครับ อันนี้ยืนแล้วก็ขึ้นไป อันนี้ยืนแล้วขึ้นไป อันนี้ทุบลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ล่าสุดทะลุขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ดังนั้นบริเวณนี้นะครับผมใช้เป็นบริเวณเพราะกราฟมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับ ดังนั้นถ้าเราเจอแท่งเทียนอย่างนี้เนี่ยให้เราสังเกตอาการตรงนี้ไว้เลยว่าเฮ้ยแถวเนี้ยมันเคยเป็นจุดที่มีการ sideway นิดนึงนะเห็นไหมฮะ จุดนี้เราสามารถที่จะรอเสี่ยงเข้าออเดอร์ได้นะ เสี่ยงเข้าออเดอร์ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุด buy ที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เล่นต่ออ่ะตึ๊ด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 โอ้โห มันเร็วเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนฮะเห็นอะไรไหมฮะ เพราะฉะนั้นจุด low เนี่ยมันได้ยกตัวสูงขึ้นไปเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคไหม มันยกขึ้นไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคุณพลาด เมื่อกี้คือประเภทที่หนึ่งนะ สมมุติถ้าเกิดคุณวิเคราะห์แล้วคุณเข้านะฮะ เข้าตามแผนนะครับ คุณจะได้ออเดอร์บริเวณนี้ บางคนใช้วิธีการ เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม เอ็ม เอ็ม คืออะไร คือสมมติคุณจะออกหนึ่งล็อต คุณก็ไปออก ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ ไม้ ศูนย์จุดสองห้า ไม้แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ราคาที่เฉลี่ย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 อะไรว่าไปนะครับ ทีนี้คุณก็ได้กำไรแล้วนะจุดนี้นะครับ แต่คำถามคือถ้าคุณยังไม่ได้เข้า อันนี้พูดเผื่อคนที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าอีกจุดหนึ่งที่น่าเข้าคือจุดไหนนะครับ อ่ะ ผมซูมให้ดูอีกนะฮะ จุดที่น่าเข้าเนี่ย เอางี้ อ่ะ ผมให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับ เวลาที่เราจะอ่านเทรนด์เนี่ยนะครับ สมมุติถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นจริงๆอะฮะ คุณจะต้องหาจุดที่มันย่อใช่ไหม เวลาจะเข้าให้ได้ราคาดีคุณต้องย่อย่อแล้วก็ช้อนนะฮะ ทีนี้จุดที่ปกติโดยปกตินะฮะ มันจะช้อนได้ราคาที่ดีเนี่ย คือจุดที่มันทะลุเส้นแนวกำแพงเมืองที่มีความสำคัญและลงมาย่อทดสอบนิดหนึ่งนะครับ ผมให้ดู time frame ที่เป็น เอช วัน บ้างนะครับ อ่ะ อย่างนี้คุณจะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันทะลุอย่างนี้ขึ้นไปเห็นไหม ซึ่งมันทะลุไปแล้วนะครับ เวลาที่คุณจะเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับ หกห้า ศูนย์จุดหกห้า กว่าๆเนี่ยนะครับ คุณยังไม่สามารถเข้าได้ถึงตรงตรงนี้หรอกนะฮะ เพราะอะไรครับ คุณยังไม่รู้ว่า อ้าว แล้วมันจะขึ้นจริงหรือเปล่า ถูกไหม ตัวที่จะช่วย confirm ว่ามันขึ้นกลับไปจริงๆเนี่ย มันคือการที่ลงมา retest แถวแถวแนวกำแพงเมืองเดิมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ถ้าใครเรียน Double Top Double Bottom จากแท่งเทียนเมื่อกี้เนี่ย จะเห็นวิธีหนึ่งใช่ไหม การเข้าออเดอร์ Double Top Double Bottom ในวิธีที่สอง เขาบอกไว้ว่าเราจะเข้าบริเวณที่มันมีการทะลุนะฮะ แล้วลงมาทดสอบ โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คุณสามารถใช้จุดบริเวณนี้ในการเข้า buy ได้ฮะ เพราะเราคาดหวังไงฮะ เราคาดหวังว่ากราฟเนี่ยมันต้องมีการกลับขึ้นไป ถูกไหมนะฮะ ถ้าเป็นเนี่ยฮะ เอช โฟร์ ลองดูก็ได้ครับ ถ้าเป็นกราฟขาขึ้นที่มันขึ้นไปตามเทรนด์ของมันจริงๆนะครับ สุดท้ายอ่ะบริเวณนี้ต้องขึ้นไปถึงแน่นอน โอเคไหม และจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะขึ้นไปถึงแน่นอน อีกจุดหนึ่งถ้าจะขึ้นต่อนะฮะ คือแถวบริเวณนี้แน่นอน ประมาณ หกเจ็ด โดยประมาณนะครับ ดังนั้นอันนี้ให้ไว้เป็นวิธีการวิเคราะห์ว่าเราจะ set up การเข้าเทรดยังไงด้วยวิชากราฟเปล่า แล้วก็แนวกำแพงเมืองนะครับ โอเค